สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ กล้องระดับนะคะ ยี่ห้อ Precision ค่ะ รุ่น เอ แอล สามสิบสอง Pro ค่ะ สำหรับกล้องระดับนะคะ ยี่ห้อ Precision นะคะ รุ่น เอ แอล สามสิบสอง Pro นะคะค่ะรุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ สามสิบสอง เท่าค่ะ สามารถส่องได้ไกลนะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีบวกลบอัตโนมัตินะคะ สิบห้า ลิปดาค่ะ จะมีความละเอียดระดับระยะ หนึ่ง กิโลเมตร บวกลบ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ มีโครงสร้างกันน้ำกันฝุ่นนะคะ ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Magnetic Damping System นะคะ คือจะนิ่งเส้นสายยาจะนิ่งไวนะคะ ไม่คลาดเคลื่อนค่ะ ตัวของกล้องนะคะจะทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีจานองศานะคะ ไว้อ่านองศานะคะ ก็จะมีขีดกำกับบอกนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้ไปพร้อมกับตัวกล้องจะมีขาตั้งกล้องและไม้สตาฟสี่เมตรนะคะ สินค้านะคะรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ฟรี calibrate สองครั้งใน หนึ่ง ปีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ